ดีครับ
เชื่อ
แชร์ออกไปแชร์ออกไปเดี๋ยววันนี้เราจะมีภารกิจสำคัญที่จะต้องเป็นสักขีพยานร่วมกันในการพาน้องปอไปหาคุณพ่อกันนะครับตอนนี้น้องบินน่าจะอยู่แถวแถว ทะเลอ่าวไทยแล้วล่ะกำลังจะเข้าสู่ทาง สมุทรปราการนะฮะ
โอ้ยนี่ไงมีที่จอดตรงนี้แต่ว่ามันเข้าไป
มันเหมือน
คุณเต้ยพ่อที่อยู่ปากีสถานเจอลูกหรือยังครับตอนนี้รอเขาติดต่อมาอยู่ครับผม เขาบอกว่าเขาทำโทรศัพท์หายแต่ป่านนี้เขาก็ยังไม่ซื้อโทรศัพท์เลยนะครับ
มันเข้ามาจาก เข้ามาจาก
ส่งน้องขึ้นรถไฟหรือยังคะยังจ้าเต้ยนี่แหละจะไปกับน้องเองนะฮะพรุ่งเย็นนี้ครับ 3 ทุ่ม ถึงอุบลแล้วไลฟ์ให้ดูด้วยนะจ๊ะจากสุโขทัยโอเคไม่ต้องถึงอุบลแล้วไปไลฟ์หรอก
เออ เดี๋ยวไล่เรื่อยๆเลย
เดี๋ยวไลฟ์เรื่อยๆเลยนะครับเจอกันระหว่างทางเรื่อยๆไม่ใช่เนาะไม่ใช่เต้ยส่งน้องขึ้นรถไฟไปอุบลนะเต้ยนี่แหละก็จะพาน้องไปถึงอุบลเลยไปหาคุณพ่อเองเลยนะครับได้ข่าวว่า
เข้าได้
บ้านของคุณพ่อนั้นก็อยู่ใกล้สถานีวารินชำราบพอดีเลยนะครับ
ไป อาคาร
แต่อันนี้ก็เข้าใต้อาคาร
อันเนี้ยเดินไป ไกลมาก มันจะมีอาคาร
รายการน้องออมสินตามหาพ่อโอ้โหไกลมาก ประมาณ2 ปีได้แล้วมั้ง
นานมากเนาะ
น้องออมสินก็แฮปปี้ดีนะครับหับชมจากหลับปูนเจ้า
จะมี ฝั่งทางนู้นแล้วก็เดินเข้ามาแล้วรับได้เลย เข้าได้ออกมา
ดูแลตัวเองด้วยนะคะอากาศเปลี่ยนช่วงนี้เป็นหวัดนะ อากาศเปลี่ยนแปลง สวัสดีลูกเพจทุกคนนะครับ แล้วเราจอดตรงนี้เหรอได้เหรอไม่น่าได้นะ
ไม่เดี๋ยวจะมีที่จอดรถ
ตอนนี้กำลังพยายามหาที่จอดรถกันอยู่นะฮะมาถึงที่สนามบินดอนเมืองเรียบร้อยแล้ว รถค่อนข้างหนาแน่นมารับผู้โดยสารกันนะฮะ ชลบุรีสวัสดีครับ
อืม
ติดหู
ติดหูติดหู อืม อ่าอย่าเพิ่งตกนะผม
ถ้าตกแล้วทำไมอ่ะ
อะไรนะ ไม่ได้ตกเลยเดี๋ยวเราจะติดหนักกว่านี้อีก
สวัสดีครับจากชลบุรีสวัสดีครับ เคยดู ตอนเต้ยพาพ่อพินิจมาเจอลูกสาวโหตอนไหนนะพ่อพินิจคือคนไหนเนาะ
พ่อพินิจเรามีแต่พี่นั่นอย่างเงี้ย พ่อพินิจนี่มันพี่อะไรนะผู้ชายอ่ะ
อืม พี่ติ๊
อืม
กตามหาพ่อพินิจ สมัยเป็นเด็กน้อยอ้อ ยะลารอชมครับสวัสดีครับยะลา
เราจะไปแบบนี้
ยะลาระยอง รอเคสคุณลูกโป่งครับเคสของคุณลูกโป่งแม่ลูกโป่งนะครับคุณพ่อแดงเนาะตามหาก็นี่ก็ต้องขอแรงลูกเพจ
นู่นสุดนู่นเลยสุดทาง
ช่วยกันแชร์ให้ไปถึงครอบครัวของคุณลูกโป่งคุณยายลูกโป่งนะครับให้ตอบรับสักหน่อยนะเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะก้าวล่วงความเป็นส่วนตัวของครอบครัวเขามากนักนะครับ ในเมื่อเขาไม่สะดวกใจก็ด้วยไม่รู้แหละเนาะ หลายเงื่อนไขหลายสาเหตุแล้วเกินในยุคที่มิจฉาชีพเกลื่อนเมืองขนาดนี้เราก็เข้าใจในมุมเขาอะเนาะแต่ก็อยากจะอธิบายนะเบื้องต้นนะตอนนี้นะ มีลูกเพจแนะนำให้ พ่อแดงหรือทางทีมงานเนี่ยส่งจดหมายไปทางบ้านเป้าหมายที่เราได้ข้อมูลมาก็เดี๋ยวตอนนี้ประสานให้พ่อแดง ส่งจดหมายไปแล้วนะครับเดี๋ยวก็รออัปเดตกันว่าจดหมายจะเป็นหมันหรือเปล่านะฮะจดหมายจะส่งไปผิดบ้านหรือถูกบ้านหรือได้รับการตอบรับหรือเปล่า อย่างไรเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้ทุกคนฟังนะครับภาวนาให้เนาะช่วงนี้ก็พ่อแดงก็70กว่าแล้วอะน่าจะเป็น บั้นปลายของแกแล้วล่ะเนาะบั้นปลายก็อยากจะให้ได้เจอลูกสาวสักครั้งหลังจากที่แกก็ตัดสินใจให้ลูกไปมีอนาคตที่ดีอยู่ต่างเมืองต่างประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะในวินาทีสุดท้ายถ้าสมมุติว่าลูกสาวแกยังอยู่อะเนาะก็60ก็แก่กันแล้วอะเนาะแต่60คน
60เอ้ยจะ 50แล้ว
ก็น่าจะยังไม่แก่มากเนาะ
อืม
59 50 59 60อะไรเงี้ยก็ขอให้ได้เจอกัน หมดห่วงคุณพ่อแดงไปนะครับ นะตอนนั้นคุณพ่อก็อยากจะ ไม่อยากจะอนุญาตลูกสาวเหมือนกันให้ไปอยู่กับครอบครัวทางฝั่งแม่แต่พอนึกถึงอนาคตลูกแล้วคุณพ่อก็อยากจะ นั่นแหละก็ปล่อยให้ลูกไปมีอนาคตเสื้อโค้ทตัวสุดท้ายคุณพ่อซื้อให้ลูกสาวนะครับ ก็ กอดสุดท้ายที่คุณพ่อได้คุยกับลูกสาวนะตอนนี้ แม่ลูกโป่ง ไม่รู้ตอนนี้เกดจะชื่ออะไรเนาะ
อืม
ใช้คำว่าลูกโป่งนี่คือชื่อน่ารักมากเลยอ่ะ
ที่ลูกโป่ง
ก็รับรู้ว่าพ่อแดงคือพ่อนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่า ในใจจะเป็นความคิดถึงยังไงหรือว่าจะรู้สึกยังไงนะครับขอให้ได้รับรู้ข่าวซึ่งกันและกันและอย่างน้อยได้ติดต่อคุยกันสักหน่อยก็ดีว่าสถานะตอนนี้มันควรจะเป็นไปต่อยังไงให้ได้รับรู้ความคิดถึงของกันและกันแค่นี้ก็คงจะพอก็คงจะดีมากๆแล้วนะครับเนาะช่วยกันแชร์เคสนี้หน่อย เดี๋ยวอันนี้ก่อน เดี๋ยวขอไปรอรับน้องปอก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าน้องปอมาถึงที่สนามบินแล้วเดี๋ยวเต้ไลฟ์ขึ้นไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับรอรับชมไลฟ์สดกันนะครับ